สวัสดีค่ะทุกคนก็มาตามสัญญาเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปแชร์ไอเดียการหารายได้เสริมไปเนี่ยเออเราก็บอกว่าเราจะมาเปิดรายได้ YouTube แล้วก็เส้นทางการทำ YouTube ของปอนเนาะโอเคเรามาเริ่มกันจากจุดเริ่มต้นในการทำ YouTube ของปอนเลยเนาะก็จุดเริ่มต้นของปอนอะก็อยู่ในช่วงรอยต่อนะคะระหว่างช่วงที่เราจบมัธยมแล้วก็กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย ซึ่งช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เราอะตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นกับจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ คือเราจะได้เป็นนักศึกษาแล้ว เราจะได้เข้าไปอยู่หอ เราจะได้ไปอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเอออยากจะมาทำคลิปลองทำดูเนาะแบบฆ่าเวลาไปด้วยเนาะระหว่างที่เรามหาลัยเปิดเออมีใครเป็นเหมือนปอนไหมแบบตื่นเต้นมากๆกับการที่แบบจะได้เป็นนักศึกษาแล้วจะได้แบบใส่ชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนเออแล้วพอเราได้ทำคลิปลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนชอบเนาะแล้วก็แบบมีคนมาคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ดีใจอะที่แบบเราทำ YouTube แล้วมันก็มีคนดูอะไรเงี้ยหลายคนเขาก็คอมเมนต์ว่าอยากให้ทำคลิปนั้นคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยทำเรื่อยๆมานะคะจนมาจนถึงปัจจุบันจนตอนเนี้ย YouTube มันกลายเป็นแบบงานอดิเรกที่เรารักไปแล้วถ้าถามปอนว่าตอนทำ YouTube แรกๆอ่ะคือเราหวังเรื่องเงินไหมนะคะคือทำ YouTube มันจะได้รายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกๆอ่ะเออเราก็หวังแหละแต่ว่าเราไม่ได้หวังมากอ่ะเราหวังแค่เล็กๆก่อนก็คือหวังแค่แบบมีคนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยแบบก้าวแบบไปตาม step step เรื่อยๆอ่ะคือเราไม่ได้หวังคาดหวังว่าจะต้องมีเงินในระหว่างเรียนจะต้องแบบทำ YouTube จะต้องได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้หวังไปจนถึงขั้นนั้นอ่ะคือทำแรกๆก็คือขอแค่มีคนดูก็พอแล้วแล้วพอทำมาจนถึงตอนเนี้ยมันมีรายได้เข้ามา มันก็ถือเป็นกำไรนะเป็นกำไรของชีวิตที่แบบเออเราได้มีคนดูแล้วเราก็มีรายได้เข้ามาอีกอะไรเงี้ยมันก็ เป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบระดับเล็กๆนะเราก็ยังแบบต้องก้าวข้ามแบบอุปสรรคต่อไปนะต้องแบบพัฒนาตัวเองขึ้นมากกว่านี้โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับจุดเริ่มต้นของเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะคะเพียงแค่เราอะใช้ความตื่นเต้นที่เราจะได้เข้ามหาลัยอะเออเราแบบมาเก็บทำเป็นคลิปเป็นความทรงจำเอาไว้แล้วก็มาลง YouTube อืมเอาไว้เผื่อคนที่แบบเขาตื่นเต้นเหมือนเราอะเขาจะได้มาดูเนาะแล้วก็คนที่เขาสนใจเรื่องที่แบบเอออยากเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มาดูอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีคนดูจริงๆอันนี้คือดีใจมากๆเลยแล้วก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆก็ประมาณนี้นะคะ
ตอนเริ่มทำช่องนะคะ หรือว่าลงคลิปแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มิถุนายน สองพันสิบเก้า หรือว่าประมาณ สอง ปีที่แล้วนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมาศึกษาข้อมูลการทำ YouTube นะคะ จนได้รู้ว่า YouTube เนี่ยเขาก็มีกฎการสร้างรายได้อยู่เนาะ ก็คือจะต้องมีเวลาในการรับชมคลิปของช่องเราเนี่ยสะสม สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็จะต้องมียอดซับนะคะ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะคะ เราถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ ซึ่งปอนใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนเลยนะคะ จนเราเนี่ยผ่านกฎข้อแรกนะคะ ก็คือเรามีเวลารับชมคลิปในช่องเรานะคะ สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ในการผ่านกฎ YouTube ข้อที่ สอง นั่นก็คือมีผู้ติดตามนะคะ ครบ หนึ่งพัน คน จนเราผ่านกฎทั้ง สอง ข้อนะคะ เมื่อเราผ่านกฎ YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องมีบัญชี Google AdSense นะคะ ปอนก็จะเปิดบัญชี Google AdSense นะคะ เพื่อทำการเปิดการสร้างรายได้ของช่องเรานั่นเอง เมื่อเราเปิดสร้างรายได้เรียบร้อยเนี่ย จากนี้ช่องของเราก็จะเริ่มมีโฆษณานะคะ เราก็จะเริ่มมีรายได้จากโฆษณาเข้ามานะคะ และต้องสะสมรายได้ให้ครบ สิบ เหรียญ จากนั้นก็กรอกข้อมูลที่อยู่ลงในบัญชี Google AdSense ของเรา เพื่อที่ทาง YouTube นะคะ จะส่งรหัสพินมาให้ ให้เราใช้กรอกรหัสเพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ ซึ่งเมื่อเราสะสมรายได้ครบ สิบ เหรียญแล้วเนี่ย เราก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนเลยเนาะในการรอรับพินนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลที่อยู่ไปแล้ว เมื่อเราได้รับพินแล้วนะคะ เราก็นำรหัสในพินไปกรอกในฟอร์มของ Google AdSense นะคะ เพื่อยืนยันตัวตน
แล้วนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตานะคะของจดหมายจาก Google AdSense นะคะที่เราจะได้ นี่เขาก็จะมีบอกแบบเป็นรหัสพินนะคะ เป็นประมาณนี้เลย
ปอนใช้เวลาสะสมเงินในบัญชี AdSense นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลย ให้ครบ หนึ่งร้อย เหรียญ เพราะว่าทาง AdSense เนี่ยก็จะมีกฎอยู่นะคะ ว่าจะต้องมียอดเงินในบัญชี AdSense ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ ทาง YouTube ถึงจะโอนเงินมาให้เรา ก็เป็นกฎของ Google AdSense เนาะ เพราะว่าเงินที่จะโอนมาให้เราเนี่ยก็มาจากต่างประเทศเนาะปอนสะสมเงินในบัญชี Google AdSense และผ่านเกณฑ์ที่กำหนดการเบิกเงินนะคะ ในเดือนสิงหาคม โดยทาง YouTube ก็จะตัดยอดเงินเข้าบัญชี Google AdSense นะคะ ประมาณวันที่ สิบสอง ของเดือน เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรา ที่เราได้กรอกข้อมูลลงไปใน Google AdSense เลย เป็นเงินต่างประเทศ เมื่อโอนเข้ามายังไทยก็อาจมีเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อย
ซึ่งเงินก้อนแรกนะคะที่ปอนได้มาจาก YouTube เนี่ยก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ก็ตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะ ซึ่งปอนเนี่ยใช้ระยะเวลาในการสะสมเงินเนี่ยกว่า หก เดือนเลยนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดตีเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะเป็น
เดือนแรกที่เราเปิดสร้างรายได้ได้ และสะสมเงินคือเดือนมีนาคม เราได้ประมาณ สิบสองจุดสามสาม เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เดือนเมษายน เราได้ สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง เหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าร้อยห้า บาท เดือนพฤษภาคม ได้ ยี่สิบห้าจุดห้าสอง เหรียญ เงินไทยประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เดือนมิถุนายน ยี่สิบสี่จุดแปดหก เหรียญ เงินไทยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เดือนกรกฎาคมประมาณ ห้าสิบจุดเก้าหนึ่ง เหรียญ เดือนนี้ก็จะมากหน่อยนะคะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท เดือนสิงหาคม ยี่สิบเก้าจุดสองเจ็ด เหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท
สำหรับรายได้ที่ปอเนี่ยเพิ่งพูดไปนะคะ ก็เป็นรายได้ที่มาจากการโฆษณาใน YouTube อย่างเดียวนะคะ ยังไม่รวมรายได้จากสปอนเซอร์นะที่เข้ามาจ้างเรารีวิวจ้างเรามาทำงานต่างๆเนาะซึ่งถ้าเกิดรวมรายได้จากเออค่าโฆษณาแล้วแล้วก็ค่าสปอนเซอร์ที่เข้ามาตั้งแต่ที่ปอนเริ่มทำ YouTube จนมาถึงปัจจุบันอะเออก็รวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะคะ ประมาณหมื่นต้นๆนี่แหละหลักหมื่นต้นๆนะคะถ้าเอามาวิเคราะห์ดูดีๆอ่ะคือรายได้มันไม่ได้มากเลยนะมันน้อยมากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดแบบเออช่องที่เขาแบบเป็นช่องหมื่น sub นะคะแสน sub ล้าน sub อะไรเงี้ยก็อาจจะได้มากกว่านี้เนาะแต่รายได้ของ YouTube อะคือมันไม่แน่นอนนะคะคือบางช่องอะเออ sub น้อยกว่าปอนยอดคนดูน้อยกว่าปอนแต่ว่าได้ค่าโฆษณาเยอะกว่าก็มี แต่ทำไมปอนถึงแนะนำนะคะ ให้คนที่อยากทำหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยใช้เวลาช่วงปิดเทอมในการทำ YouTube ใช่ไหมทั้งๆที่รายได้อะมันน้อยนิดนะคะ ก็คือข้อดีของ YouTube อะคือมันทำได้ฟรีนะ มันสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็มันแบบมีโอกาสสร้างรายได้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราลงคลิปไปแล้วเนี่ยแบบช่วงไหนที่เราไม่ได้ลงอะเราก็ยังมีรายได้อยู่จากคนที่เขาอะเข้ามาดูคลิปเก่าๆเรา ถ้าเกิดคอนเทนต์ของเรามันดีจริง แล้วก็ช่องของปอนอะเป็นช่องที่แบบเล็กๆใช่ไหมมีผู้ติดตามที่แบบเออหลักพันไม่กี่พันนะ แล้วก็ยอดคนดูอะไรก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดแบบเออน้องๆอ่ะเริ่มทำหรือว่าคนที่แบบสนใจอ่ะเริ่มจะทำนะคะ เขาอาจจะทำคอนเทนต์ได้แบบดีมากกว่าปอนก็ได้ เอออาจจะปังมากกว่าปอน อาจจะมีรายได้มากกว่าปอนก็ได้
โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ทำ YouTube ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ มาจนถึงปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ย ก็คือเราใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ รุ่น Oppo เอฟ สิบเอ็ด Pro ในการถ่ายทำแทบทุกคลิปนะคะ ในบางคลิปนะคะ เราก็ใช้กล้องเพื่อนถ่าย เมื่อก่อนปอนก็จะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลยนะคะ เราใช้แอป KineMaster ในการตัดต่อ แต่ปัจจุบันเนี่ยปอนใช้ iPad Gen เจ็ด นะคะ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ผ่านแอป วี แอล แอล โอ KineMaster และ LumaFusion นะคะ โดยทั้ง สาม แอปนี้เนี่ยเราจะสลับกันใช้ โดยเราจะใช้แอป วี แอล แอล โอ เนี่ยบ่อยที่สุดแล้ว ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ปอนก็มี plan ที่จะซื้อกล้องด้วยนะ ก็เก็บสะสมเงินจากการทำ YouTube นั่นแหละทุกคน และในอนาคตก่อนเรียนจบนะคะ เราก็มี plan ที่จะซื้อ MacBook นะคะ ในการใช้ตัดต่อวิดีโอด้วย
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ หรือว่าใครที่แบบคิดที่อยากจะทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเราก็มาพัฒนาไปพร้อมๆกันนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะไขข้อสงสัยเรื่องรายได้การทำ YouTube เนาะ เส้นทางการทำ YouTube ต่างๆของปอน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะ สร้างกำลังใจให้กับคนที่อยากจะทำนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ปอนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย